สวัสดีค่ะ น้องใบปอค่ะ
สวัสดีค่ะแม่เกดนะคะ วันนี้นะคะแม่เกดกับน้องใบปอเราจะมาทำอะไรกันคะ
มา
มารับคำท้ากินมาม่าภายใน 3 นาทีนะคะ
ค่ะ
คือว่ามีน้องๆนะคะท้าแม่เกดกับน้องใบปอมาว่าอยากให้แม่เกด กินมาม่าเผ็ดเกาหลีภายใน 3 นาทีค่ะ ช่องที่ท้าแม่เกดมานะคะ นั่นก็คือช่องรุกีเสรีนะคะ ในคลิปของน้องช่องรุกีเสรีนะคะ บอกว่าจะเป็นมาม่าอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้แม่เกดเลือกมาม่าเผ็ดเกาหลีมาค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวแม่เกดนะคะ จะต้องเอามาม่าไปต้มกับน้ำร้อนก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่เกดต้มมาม่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว แม่ขออนุญาตใส่ถ้วยนะคะ มันจะได้เห็นเส้นชัดๆนะคะ นี่คือถ้วยมาม่าที่แม่เอาเส้นออกจากถ้วยนี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปแม่จะมาใส่ซอสก่อนนะคะน้องใบปอใส่ตัวนี้ค่ะลูก เดี๋ยวตัวนี้มันจะหก อันนี้คือเป็นซอสพริกนะคะ ซอสเผ็ด
มันจะมีงากับสาหร่ายนะคะ
ค่ะ ตัวนี้เป็นงากับสาหร่ายนะคะ อันนี้คือซอสเผ็ดนะคะลูก
น้องใบปอจะลองชิมด้วย
น้องใบปอบอกว่าจะ กินช่วยแม่นะคะ เรามาลุ้นกันค่ะว่าแม่เกดจะกินหมดภายใน 3 นาทีหรือเปล่านะคะโอเค
ขอลองด้วยคำหนึ่ง
เดี๋ยวเรามาคน ให้เข้ากันก่อนนะคะ
เข้ากัน
โอเค แม่คลุกมาม่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
น้องใบปอขอลองชิมก่อนค่ะ
แม่ลืมบอกกติกานะคะ กติกาที่ช่องรุจีเสรีท้าแม่เกดมาว่านั่นก็คือกินมาม่าก็เผ็ดเกาหลีให้หมดภายใน 3 นาทีนะคะ แต่ถ้ากินไม่หมดนะคะก็จะโดนโปะแป้งหน้าขาวค่ะ
ต้อง บอกแป้ง
โปะแป้งโชว์เลยนะคะ โอเค แม่พร้อมแล้วนะคะ
ขอชิมขอชิม
อันดับแรกเดี๋ยวแม่มาตั้งเวลาก่อนนะคะ 3 นาที นะคะ
ขอชิม
นี่เลย 3 นาทีนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
น้ำแม่ก็ขอชิมก่อน
มาแล้วค่ะ น้องใบปอชิมก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทัน 3 นาทีนะลูก เดี๋ยวเราจะโดนโปะแป้งหน้าขาวกันนะ เป็นไง <laughs> ไม่ไหวนะคะ น้องใบปอเผ็ดไหมลูก เผ็ดนะคะ น้องใบปอเป็นคนถือ เวลาให้เพื่อนดูแล้วกันว่า ผ่านไปกี่นาทีแล้ว
23
3 นาทีสู้ๆ ไม่งั้นเราจะโดนโปะแป้งกัน
แม่สู้สู้แม่สู้สู้ขนาดไปยังนี่สองนี่ใช่ไหม
แต่แม่จะหมดแล้ว
กินหมดแล้ว ให้เสียง
โอเค สต็อปเลย นะคะ
เช็ดชู่ค่ะเผ็ด
สรุปว่า แม่นะคะโอ๊ยเผ็ด <laughs> แม่ก็รับคำท้ากินมาม่าภายใน3 นาทีสำเร็จนะคะเย้ ดีใจกับแม่ไหมคะแม่ไม่ต้องโดนโปะแป้งหน้าขาวแล้วนะคะ
แต่น้อง
น้อง
ไม่ก็จะบอกไม่บอกเผ็ดตรงขอบปาก
<laughs> น้องรุจีเสรีนะคะแม่ก็รับคำท้าของน้องแล้วนะคะ อย่าลืมมาดูคลิปของแม่ด้วยนะคะ โอเควันนี้นะคะแม่เกดก็สนุกมากเลยแถมเผ็ดด้วยนี่ไม่มีน้ำกินเลยแม่ไม่ได้เตรียมน้ำมาเลยนะคะ
เพราะว่าไม่ต้องกินน้ำเลยอ่ะ
<laughs> เผ็ดมากเลยนะคะแม่เหลือเวลาอยู่อีกประมาณ30 วินาทีนะคะถึงจะหมดเวลา โอเคเดี๋ยวแม่เกดมีท้าต่อนะคะอยากรู้ว่าช่องไหนจะรับคำท้าดูใต้คลิปนี้เลยค่ะ อย่าลืมรับคำท้าแม่เกดด้วยนะคะ
น้องไม่พอเผ็ด
สำหรับวันนี้นะคะแม่เกดกับน้องใบปอก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ